พี่พีทเตรียมเป็นเจ้าบ่าวแล้ว ผ่านพ้นไปแล้วนะคะสำหรับงานแต่งของนักแสดงสาวเมย์ พิชญ์นาฏและไฮโซบิ๊กค่ะ หลังจากที่ทั้งสองได้คบหาดูใจกันมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ ทั้งคู่ก็ได้ควงแขนกันเข้าสู่ประตูวิวาห์สุดหวานกันแล้ว ซึ่งมีเพื่อนๆในวงการมาร่วมแสดงความยินดีกันมากมายเลยค่ะ เช่นเดียวกันกับแก้มบุ๋มปรีมาดาและก็พี่พีทว่าที่สามีก็ได้ควงแขนกันมาร่วมแสดงความยินดีด้วยค่ะ และวันนี้พี่พีทก็ได้ลงรูปผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมกับให้แคปชั่นว่ายินดีด้วยนะครับ พร้อมแท็กหาคุณเมย์พิชญ์นาฏและไฮโซบิ๊กค่ะ เดี๋ยวตามไปปีหน้านะครับปอลอซ้อมเต้นมาเพื่อช่วยเพื่อนเจ้าบ่าว ผ่านด่านเพื่อนเจ้าสาวเลยนะครับ พร้อมกับแฮชแท็กก็ว่าจะไม่รักแฮชแท็กแก้มพีทแฟนคลับก็เข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นเอ็นดูพี่พีทเต้นกันมากมายเลยค่ะ เช่น น่ารักดูช่วงที่เต้นตั้งแต่เมื่อวานจนถึงตอนนี้เป็น 10 รอบเลยค่ะ พี่พีทเต้นอีก น่ารัก อยากให้ถึงงานแต่งแก้มพีทแล้วค่ะ พี่พีทเต้นน่ารักมาก พี่พีทท่าเต้นประทับจิตประทับใจมาก น่ารัก น่ารักมากค่ะ น่ารักสุดๆ น่ารักค่ะ ดูหลายรอบเลย เพื่อนเจ้าบ่าวเต้นน่ารัก น่ารักรูปคู่ เต้นน่ารักเหมือนเด็กเลยพี่พีทน่ารักที่สุดเลยค่ะ